ป้าหลอกง่ายค่ะทุกคน
Hm?
พี่เกมเสร็จแล้ว
ยังค่ะ
หนูไปโรงเรียนด้วย
หรือยังอ่ะ พี่แกมจะไปแล้วบ๊ายบายพี่แกมแล้ว
สวัสดี
สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เก่งมาก แล้วแม่จะไปส่งพี่แก้มก่อนนะ น้องรออยู่นี่นะคะ
หนูด้วย
หนูไปด้วยไม่ได้หรอกแม่ไปซื้อของด้วยนะคะ
หนูไปด้วย
คนมันก็ไม่อยู่นิ่งนะไปซื้อของด้วยไม่ได้ ต้องไปกับหลายๆคน
หนูไปด้วย
หนูไปด้วย โอเค อยู่บ้าน สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับแม่ออนในครัวอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะทำอะไร วันนี้จะทำผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่โคราช ผัดหมี่ตามสไตล์ของแม่ออเองค่ะ น้ำมันร้อนแล้วแม่ออจะใส่กระเทียมกับหอมสับนะคะ ปกติจะต้องเอาไปโขลกเนาะ แต่วันนี้ไม่โขลกค่ะ สับ ป๊าอยากกินผัดไทยแต่แม่ออจะทำผัดหมี่ค่ะทุกคน เราจะทำผัดหมี่แล้วเราก็จะบอกว่านี่คือผัดไทย แต่รอให้กระเทียมหอมๆสักหน่อยนึงค่ะ หอมกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วค่ะ เราก็จะเอาไก่ลงไปผัดใส่ไก่ค่ะ เติมน้ำไปด้วยค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะทุกคน ไม่มีสูตรตายตัวเลยค่ะสำหรับกับข้าวแม่อ้อนะ ถ้าอันไหนทำไม่เป็นจริงๆแม่อ้อก็ search ตามอินเทอร์เน็ตค่ะ <laughs> อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็ลองค่ะ ลองหา เอาตามรสที่ตัวเองชอบ น้ำตาลปี๊บ ไม่มีค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแทนค่ะ ค่ะ น้องเซรีน่าอยู่ในห้อง อะไรลูก อะไรนะ
Fertig.
นกนิด มันจะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปด้วยค่ะ นิดนึง
Noch ein bisschen weiter sägen.
Wie viel Uhr? เที่ยงแล้วค่ะป๊าป๊าพักเที่ยงแล้วค่ะ
Hä?
Ich will am Video machen.
Ah, Entschuldigung.
<laughs> Ist kein Problem. <laughs>
Dann warte ich.
Ja, kein Problem, Papa.
Hier?
Mhm.
ป๊าป๊าเลื่อยไม้อยู่ข้างๆค่ะ ใส่รสดีหน่อยนึงปรุงรสค่ะ แล้วก็จะชิม พอดีเลยมาตรงนี้เดี๋ยวให้ชิมว่าพอดีหรือยังค่ะ จริงต้องเปรี้ยวหวานนิดนึง ป้าชอบออกรสเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่อันนี้เพิ่ม ปั๊บ
Mhm.
Oder?
Ja, ist gut.
Okay.
Noch ein bisschen scharf.
Ein bisschen scharf?
Mhm.
Vielleicht später, weil Selina mit dir essen, okay?
Okay. Ja.
ป้าบอกว่าให้ใส่เผ็ด แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ไปปรุงข้างนอกค่ะ อันนี้เดี๋ยวเซลีน่ากินด้วย แม่ออนเลยจะไม่ใส่เผ็ด มาทีนี้แม่จะเอาเส้นใส่แล้วเซลีน่าถอยก่อน เซลีน่าไปเอาเก้าอี้หนูมานะ จะได้สูงๆนะ ไปเร็ว ใส่ได้เอาใส่ลงมา ระวังนะ เดี๋ยวแม่ใส่ให้
เดี๋ยวแม่อันนี้
โอ้ย โอ้ย ระวังร้อนลูกระวังร้อนนะคะ โอ้ คนนี้น่ะชอบมาอยู่ในครัว ถอยก่อนเร็ว
Ja.
Papa, soll ich aufmachen?
Sägen?
Mhm.
Ja, später an einem kleineren Stück.
Ja.
Wenn ich ein kleines Stück säge. Hä?
Das wackelt.
Ja.
Runter.
Darf ich wieder?
Nein.
Eine Minute.
Eine Minute.
Ich will.
ทำอะไรนั่นน่ะ
Aber อันนี้
บีบมะนาวใหญ่เลย
สวัสดีครับ
เซรีน่าล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Komm.
Lecker.
Lecker.
Lecker. <laughs>
Yummy yummy แล้วเดี๋ยว What is that? ผัดไทยoder ผัดหมี่โคราช
Hm, Partei.
เห็นไหมป๊าป๊าหลอกง่ายค่ะทุกคน
Mhm.
Ich habe gesagt, ich mag ผัดหมี่โคราช aber ich will dir sagen
Mhm.
ผัดไทย
Ja. <laughs>
แต่มันก็เหมือนกันแหละ
Ja, ist ohne Fischpulver.
อย่าอ๋อป๊าป๊าบอกว่าถ้าเป็นผัดหมี่โคราชต้องใส่ปลาป่นค่ะ <laughs> ซึ่งป๊าป๊าไม่ชอบเพราะมันจะเป็นแบบภาษาโคราชเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเกรียบๆมาเนาะ มันจะเป็นแบบ ปลาทั้งตัวแล้วเอาไปโขลกเอาไปป่นนะคะ มันจะมีแบบ เป็นกั้งเป็นกระดูกปลาอะไรเงี้ยค่ะป๊าไม่ชอบ น้องแก้มก็ไม่ชอบค่ะ แต่แม่ออถ้าแม่ออผัดกินเองค่ะแม่ออจะผัดเป็นแบบผัดหมี่โคราชแล้วก็ใส่ปลาป่นนะคะ
<laughs>
Warum magst du nicht Fischpulver?
Fischpulver wegen den Fischgräten drin.
อืม แกบอกมันมีกั้งปลาแกไม่ชอบ อุนเซลิน่าอร่อยไหมคะ
Mhm.
บีบมะนาวใหญ่เลยนั่นน่ะ โอ้ ยังได้อีกจานนึงค่ะแม่ว่ายังไม่หิวค่ะ ก็เลยไม่กิน ให้สองพ่อลูกกินไปก่อน วันนี้ป๊าป๊าทำงานอยู่ที่บ้านอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน ก็ เลยได้ทำมื้อเที่ยงให้ค่ะ
Aber muss Jacke.
ชดเชยค่ะ ชดเชยเมื่อวาน
Ich muss Jacke anlassen.
ชดเชยตอน เย็นค่ะ เพราะว่าตอนเย็น
Ich muss Jacke.
แม่ว่าต้องไปโรงเรียน
Mhm.
Jacke.
<laughs> จะไม่ได้อยู่ด้วย
Ja.
ไปไหนเซนน่าไปไหน
Sie braucht eine Jacke.
เห็นว่าป้าใส่เสื้อแขนยาวก็วิ่งไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่
Mhm.
โอ้ มาใส่ให้ ใส่เองได้ไหม
<laughs>
ใส่ได้เหรอคะ อ่ะ ใส่ยักษ์เขตเหรอป๊าป๊ารูดซิปไหม
ไม่รู้คิด
ไม่รูดซิปเหรอคะ
Boom.
Mhm.
Papa, guck mal.
Mhm.
นั่งดีๆนั่งดีๆ
Boom.
กินหรือเล่น
Ja. Mhm.
Lipstick Russen.
Mhm. Ja.
ลิปสติก เหมือนเบียร์ไหมคะทุกคน น้ำแอปเปิลค่ะ น้ำแอปเปิลผสมน้ำโซดา อร่อยไหมลูก อร่อยเกิน
Mhm.
เซรีน่ายังไม่นอนกลางวันเลยค่ะ เดี๋ยวให้กินข้าวเที่ยงเสร็จ ตอนนี้เที่ยง 25แล้วค่ะ เดี๋ยวให้กินข้าวเที่ยงเสร็จก็ จะให้กินนมแล้วก็จะนอน หุ้ยอร่อย ถั่วงอกอร่อยไหม อ๋อ ถั่วงอกอร่อยเหรอคะ ว้าเล็กค่ะ
Oder?
Ja.
มาทำสีผมค่ะทุกคน สวัสดีครับช่าง สวัสดีครับ
Sorry, ครับ
สวัสดีค่ะ
มีช่างจำเป็นค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้จะทำสีผมค่ะทุกคน ทำสีดำค่ะ <laughs> ทำสีธรรมชาติ
หนูทำด้วยสีดำ
ปกปิดเส้นผมสีขาวค่ะทุกคน
รักกันนะ
Mhm.
นี่คนนี้ก็มายุ่งอยู่ในคนนี้นะ คนนี้จะช่วยทำเหรอคะ โอ้สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้เก่งมากเลยอะ เนี่ยค่ะ มา เริ่มเลย ปะ
Aber
Ja.
ich auch machen.
Fangen wir an.
อือฮึ
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no.
อย่าให้เลอะเทอะนะคะช่าง
Always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
Mama,
Okay. Weiter.
ตั้งแต่มาอยู่แม่ว่าไม่เคยไปร้านเสริมสวยเลยค่ะ <laughs> รู้แต่ว่ามันแพงไม่เคยเข้าสักทีค่ะ
Too much. You got me feeling love, even though I hold us up. Let me know if you ever
รอดูว่ามันจะทั่วไหมคะเพราะว่าแม่ว่าน่าจะกรรมพันธุ์นะคะ ผมงอกเร็ว งอกเริ่มผมงอกตั้งแต่อายุเท่าไหร่25 26อะค่ะ เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ ต้องทำบ่อยๆค่ะ ที่ไม่ทำนี่คือ <laughs> ขี้เกียจทำ
Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute.
So, jetzt haben wir schon einmal eingefärbt oder eingepinselt. <laughs>
<laughs> Pinsel, ja.
Und dann schauen wir mal, wie es nachher wird.
Okay, danke schön.
Bitte schön.
ค่ะ แก้มเลิกเรียนมาแล้วค่ะ ทำการบ้านอยู่ เดี๋ยวให้ทำการบ้านเสร็จแล้วค่อยออกไปหาอะไรกินนะ เดี๋ยวสักพักแม่ก็ออกไปเรียนแล้ว เหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะกินอะไรวันนี้ อยากกินอะไร
อยากกินซูชิแต่ว่าไม่ได้หุงข้าว อยากกินหมูกระทะแต่ว่าไม่ได้หมักหมู
อ๋อซูชิ ซูชิเพิ่งกินไปวันอาทิตย์เนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่ได้ทำ ไม่มีขนมปัง ไม่มีขนมปังทำแฮมเบอร์เกอร์
อืมเฟรนช์ฟราย
นายเฟรนช์ฟรายป๊าป๊าไม่ให้กินหรอก
อืมนานเกิน เหมือนเมื่อบานค่ะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าแต่ว่าไม่มีเห็ด มีแต่น้ำซอสได้ไหมล่ะแล้วก็ใส่ฮอทดอก
เหมือนเมื่อบาน
ใส่บิลกี้
ทำป๊าป๊าเหมือนเมื่อบานกินเหมือนเมื่อบานได้ไหม
อ๋อ
หรือว่า
อยากกินเหมือนเมื่อวาน
ถ้า ถ้าป๊าป๊าไม่ทำให้เหมือนเมื่อวานนะคะก็กินสปาเกตตี
สปาเกตตี้ไม่มีเห็ดนะ
ค่ะ
ใส่เป็นบิลกี้แทน
อือฮึ
ใส่ไส้กรอกแทน
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ไปทำสปาเกตตี้ให้ก็ได้
ทำป๊าป๊าเพราะว่าจริงๆแล้วหนูอยากกินเหมือนเมื่อวานแต่ว่า
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปถามป๊าป๊าก่อนถ้าป๊าป๊าไม่ทำ
ถ้าไม่ทำก็
ก็เดี๋ยวแม่ทำสปาเกตตี้ให้
ค่ะ
โอเคงั้นทำการบ้านไปนะ
ค่ะ
Dann erstattet eigentlich die Krankenkasse wieder. Komplett.
สปาเกตตี้3คนพ่อลูกค่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อก็จะออกไปแล้วค่ะทุกคน อะไรนะ
พูดปาเกตตี้
สปาเกตตี้
อือฮะ
เนาะหิวแล้วเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวรอพี่แก้มทำการบ้านเสร็จก่อนนะแป๊บนึง
ทำไม
พี่แก้มยังไม่เสร็จเลยการบ้านอะ
พี่เกมเสร็จแล้ว
ยังค่ะ
Wir essen schon mal. Okay?
นาย
Da?
รอพี่แก้มด้วย ไม่กินก่อน นะคะป๊าป๊าก็ยังไม่เสร็จธุระป๊าป๊าคุยธุระอยู่ น้องว่างอยู่คนเดียว น้องต้องเงียบๆนะป๊าป๊ายังคุยธุระอยู่พี่แก้มก็ยังทำการบ้านไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะเตรียมตัวออกไปแล้ว
หนูด้วย
น้องอย่าดื้อนะน้องอยู่บ้านค่ะ
หนูไปโรงเรียนด้วย
ไปโรงเรียนไม่ได้หนูต้องไปอนุบาล นะพี่แก้มออกมาละอะไรคะ
ชื่อแม่จ๋าเขียน โอคาชาอีหรือว่าเออี
อือฮึ R E
โอเค
ไม่ได้
ค่ะ
ยังใส่ชุดทหารอยู่เลย
ไหนดูซิชุดอะไรเนี่ยน่ะไหนดู
เป็น
แม่มด
แท็กซี่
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 เฮ้ยน่ากลัวจังเลย
เอ๋
แม่มดน้อยน่ากลัวจังเลย แม่มดน้อยน่ากลัวจังเลยเออนี่ใส่หมวกกับพี่แก้มด้วยลุกขึ้น เข้าชุดพอดีเลย มาหันหน้ามา ไหนดูสิ โอ้โห
น้องไปฟัชชิงแบบนี้ได้ค่ะ
ใช่ เดือนกุมภาหรือเดือนไหนถอยไปตรงนู้นสิ
เดือนเฟบรุาน่าจะกุมภาค่ะ
อ่าฮะถอยไปตรงนู้นถอยไปยืนข้างพี่แก้ม
แท็ ก แท็กซี่
หนูได้อินเดียนาค่ะ
ไปถอยไปดู แม่มดน้อย แม่มดน้อย ขอบคุณป้าออยเลยป้าออยเอาชุดมาให้เนี่ย
Das ist jetzt das nächste, was ich am Wochenende fertig machen
พี่คนไทยค่ะ ชุดลูกสาวเขาค่ะ <laughs> ลูกสาวโตเป็นสาวแล้ว
Ja. Hashtag.
โละตู้เสื้อผ้าได้ชุดมาให้สองสาวนี่เยอะเลย
Angefangen habe ich.
Ja.
ค่ะ
Den Antrag
ชอบใหญ่เลยเนี่ย
oder im Prinzip am Wochenende
เด็กน้อย
อืม
war am Montag
Willst du anziehen?
อืม
Aber ich?
Und da auch keine
ใส่ผิดข้างแล้วนั่นน่ะ
anderen
Da.
ไหน เฮ้ย
Jetzt haben wir erstmal soweit
ไหนดูแม่จับให้
einigermaßen eingerichtet.
กลิ่นหอมค่ะ
Hä?
So geht's zurecht.
Ah.
Die
Ich
ตาเอ๋
Kleiderkiste ist soweit auspackt und versorgt.
muss mit Hände machen. So machen.
Genau.
ใส่ดีๆ
Hände. Okay.
แกเสร็จกันบ้านยัง
Die
ยังค่ะ
ไปทำให้เสร็จไปเดี๋ยวป๊าป๊าคุยธุระเสร็จป๊าป๊าจะได้มากินข้าวกัน
Waschmittel war in der ersten Teil, waren noch nicht so
เดี๋ยวแม่ก็ ออกไปละ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
หนูไม่
überall
นะคะ
หนู
aufpasst.
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณ
ออกมาด้วย
หนูออกไปด้วยไม่ได้หรอก
ทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.